กู n t น g ากอเลส u s ซา m e นสวัสดีตอนกลางวันทุกคนค่ะวีวาไดชากวีเกชเอสเดียฮอยเทอร์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีกันไหมฮัสต Ge ูโชดมิ t ชากเกเกเซนทานอาหารกลางวันหรือ,อยังคะมาฝึกประโยคภาษาเยอรมันกันต่อค่ะ Ich bin d u r s t i g Ich bin durstig หมายถึงฉันกระหายน้ำค่ะ ต่อค่ะ Was m u s Test do drinken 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 คุณอยากดื่มอะไรค่ะต่อค่ะ Ich Mr. Er w a s t drinken Ich Mr. Er w a s t drinken Ich Mr. ว่าแะทริงเคนหมายถึงฉันอยากดื่มน้ำค่ะต่อค่ะทริงส์ดูแกเน n ไวน์ทริงส์ดูแกเนไวน์ทริงส์ดูแกเนไวน์ทริงส์ดูแกเนไวน์ทริงส์ดคุณชอบดื่มไวน์ไหมค่ะต่อค่ะ Einen kaffee bitte e i n e n k a f ห e e bitte einen Kaffee b i ห t e einen Kaffee bitte, einen ee, bitte. Einen ee, bitte. หมายถึงขอกาแฟหนึ่งแก้วค่ะหรือขอกาแฟหนึ่งแก้วครับต่อค่ะ i c h m ö c h t e e i n e Tasse Kaffee i c h m c h t e e i n e Tasse ค a f ฟ่อิชมือสเตอร์อายเนอร์ทัสเ e ่คหมายถึงฉันอยากได้กาแฟแก้วหนึ่งค่ะดังค่เชิญค่ะเฟื่อดัสซูเซนดังค่ะดังก็เดียร์ฟีลินดังค่ะลาไปก่อนค่ะฟีเดเซนทิสทิสซีบิสฮอยเทอาเบนท์เฟื่อโฟกเฟื่อคลิกโชคดีค่ะบ๊ายบายทิส